ดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ แค่หลักหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้ค่ะ รถกระบะ Ford Ranger ปี ศูนย์สี่ เครื่อง สองจุดห้า เครื่องดี สีสันดูสวย ช่วงล่างดูดี แอร์เย็น พวงมาลัย power รถพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะทุกท่าน รถขับดีนะคะ ยังสภาพดีค่ะ ใช้งานได้ปกติ สนใจดูรถกันก่อนได้นะคะ รถอยู่แถวบางใหญ่นนทบุรีค่ะ รถกระบะฟอร์ดนะคะ ดูสภาพภายนอกภายในกันนะคะทุกท่าน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อผู้ขายค่ะ เพื่อนัดหมายเข้าดูตัวรถนะคะ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย ในวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อน ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ